มาเข้าสู่ช่วงของดีๆที่ชุมชนกันเลยนะคะอย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะฟังคุณครูเพ่ยๆนายปิยพลวงศ์ประสิทธิ์โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมว่าเตรียมโชว์อะไรให้นักบิดและนักท่องเที่ยวได้ชมในบริเวณโซนไทยไทยพาวิเลียนที่ช้างอารีนาบ้างแล้วก็ไปฟังพี่สำรวยภาพภูอัคนีจากบ้านเจริญสุขอำเภอเฉลิมพระเกียรติเล่าถึงชุมชนท่องเที่ยวบ้านเจริญสุขโอ้คนไปเที่ยวกันคึกๆทีเดียวนะคะที่นี่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
อาจารย์เพ่ยรับผิดชอบในส่วนไหนบ้างคะ MotoGP ปีนี้
ค่ะก็สำหรับโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมนะคะก็ได้รับผิดชอบนะคะให้ในเรื่องของการจัดแสดงศิลปะวัฒนธรรมค่ะในนิทรรศการไทยไทยพาวิเลียนนะคะซึ่งเป็นการรวมนิทรรศการเกี่ยวกับงานศิลปะงานคราฟต์งานการแสดงนะคะของอีสานใต้ของเราค่ะก็จะมีโชว์1วันเนี่ย3รอบด้วยกันนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับงานแถลงข่าวค่ะก็นำเด็กๆความสามารถพิเศษทางด้านศิลปะหัตถกรรมเนี่ยได้มาโชว์การร้อยมาลัยการทำบายศรีเพื่อมอบให้กับนักแข่ง MotoGP ค่ะ
ชุดการแสดงตะกี้เป็นภาพกว้างลงในรายละเอียดได้เห็นนิดนึง
ค่ะในการในส่วนของการแสดงนะคะเนื่องจากเราเป็นเมืองปราสาทสองยุคนะคะเป็นเมืองบุรีรัมย์ที่มีความเป็นอารยธรรมนะคะเราก็จะโชว์ในเรื่องของการรำอัปสราของเรานะคะซึ่งเป็นในชุดอัปสราอำนวยพรค่ะแล้วก็จะมีการแสดงระบำว่าวนะคะซึ่งเราก็มีเทศกาลประเพณีที่สำคัญนั่นคือประเพณีว่าวอำเภอห้วยราชของเรานะคะเราก็จะมาถ่ายทอดผ่านเสียงเพลงบรรเลงของทำนองกันตรึมอีสานใต้ของเราผสมผสานกับท่ารำแล้วก็เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายที่เน้นในเรื่องของอัตลักษณ์พื้นบ้านของเรานะคะรวมถึงนะคะก็จะมีการแสดงศิลปะค่ะเป็น นาฏมวยไทยนะคะซึ่งเป็นการนำเสนอในเรื่องของศาสตร์ของมวยไทยซึ่งเป็นที่ชื่นชอบและเป็นที่นิยมของชาวต่างชาตินะคะซึ่งก็จะมีโชว์ที่ไทยไทยพาวิเลียนค่ะบริเวณด้านหน้าสนามช้าง International Circuit ค่ะทั้ง3วันนะคะตั้งคือวันที่ 25 26 และ 27 ค่ะก็สามารถที่จะไปเยี่ยมชมกันได้ก็ช่วงเวลาจะแบ่งเป็น3ช่วงนะคะช่วงเช้าแล้วก็ช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงประมาณ1ทุ่มเป็นต้นไปนะคะก็อยากให้ไป เยี่ยมชมนะคะแล้วก็จะมีเด็กๆนะคะจากโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมที่มีความรู้ความสามารถทางด้านภาษาต่างประเทศนะคะก็จะไปเป็น Ask Me นะคะไปเป็นอาสาสมัครช่วยอำนวยความสะดวกแล้วก็ในการสื่อสารให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ
จริงๆแล้วคุณครูเพ่ยนั่นมีบทบาทค่อนข้างสูงในเรื่องของการนำเสนอภาพลักษณ์ของจังหวัดบุรีรัมย์เราต่อสายตาทั้งคนทั้งประเทศรวมไปถึงสายตาชาวโลกในครั้งนี้ด้วยอยากให้เล่าให้ฟังว่ามีความรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่ตัวเองได้ทำตลอดมา
ค่ะก็ในส่วนตัวของ หนูนะคะหนูก็รู้สึกภูมิใจค่ะเพราะว่ามันเป็นอีกหนึ่งอีเวนต์นะคะและเป็นอีกหนึ่งงานที่เราได้นำเสนออัตลักษณ์ภูมิปัญญาวิถีชีวิตของเราชาวบุรีรัมย์ค่ะซึ่งไม่ได้แค่นำเสนอเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นแต่เป็นการนำเสนอออกไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกซึ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าในกิจกรรมของ MotoGP เนี่ยเรามีชาวต่างชาตินะคะเป็นอีเวนท์ที่มีชาวต่างชาติเข้ามาบ้านเราเมืองเราเนี่ยมากที่สุด ถ้าเทียบกับทุกๆอีเวนท์ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นการดีค่ะที่เราเองซึ่งเป็นเยาวชนลูกหลานคนบุรีรัมย์เนี่ยจะได้นำเอารากเหง้าทางวัฒนธรรมแล้วก็อัตลักษณ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่บรรพบุรุษได้สร้างสมแล้วก็สะสมไว้เนี่ยได้นำเสนอสู่สายตาของคนทั้งโลกค่ะซึ่งเป็นความภาคภูมิใจค่ะชนใดที่ลืมเผ่าพันธุ์ตัวเองชนนั้นย่อมไม่เจริญค่ะเรารู้สึกภาคภูมิใจค่ะที่เราได้รักษาอนุรักษ์และต่อยอดรวมถึงเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมของชาวบุรีรัมย์ให้เป็นที่รู้จักให้กับสายตาของคนทั้งโลกค่ะก็ขอเชิญชวนนะคะทุกท่านนะคะที่ว่างตั้งแต่วันที่ 25 26 27 นะคะนอกจากจะมาชมการแข่งขันนะคะ MotoGP แล้วนะคะยังมีกิจกรรมนิทรรศการต่างๆที่โชว์ความเป็นไทยรวมถึงยังมีกิจกรรมที่นำเสนอผลิตภัณฑ์สินค้าภูมิปัญญานะคะก็สามารถที่จะมาเที่ยวชมได้นะคะที่สนามช้าง International Circuit ค่ะและในฐานะนะคะที่เป็นเยาวชนลูกหลานคนบุรีรัมย์ค่ะหนูก็อยากจะเชิญชวนให้ชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะคะร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าบ้านที่ดีนะคะร่วมกันต้อนรับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะที่จะเข้ามาเยี่ยมแล้วก็เข้ามาทำกิจกรรมที่จังหวัดของเรานะคะก็สามารถมาเป็นเจ้าภาพที่ดีร่วมกันได้นะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะช่วยกันนะคะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สิ่งดีๆนี้นะคะ
นักแข่งในดวงใจคือใครบอกได้ไหม
ก็ที่รู้จักนะคะก็คือคุณก้องสมเกียรติจันทราค่ะซึ่งเป็นนักแข่งของไทยที่มีโอกาสได้ไปวัด ฝีมือในระดับโลกนะคะซึ่งก็รู้สึกภูมิใจที่คนไทยเก่งไม่แพ้ชาติใดในโลกเลยค่ะ
เชียร์คนไทยด้วยกันเองใช่ไหมขอบคุณคุณครูเพ่ยๆนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วก็ในจุดข้างๆของคุณครูเพ่ยนะคะที่เตรียมต้อนรับนักบิด MotoGP ที่เราให้การต้อนรับที่ปราสาทเมืองต่ำก็จะมีซุ้มของพี่สำรวยอันนี้ภาพภูอัคนีเราจะรู้จักกันทั่วประเทศไทยแล้วนะคะยกมาที่นี่เลยค่ะเขายกอะไรมายังไงบ้างเพื่อที่จะเตรียมให้นักบิดเขาได้ชม
ค่ะสวัสดีค่ะแม่สำรวยนะคะก็ได้รับการประสานงานจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานบุรีรัมย์นะคะจังหวัดบุรีรัมย์ของเราก็ถือว่ากลุ่มวิสาหกิจอาชีพสตรีทอผ้าในชุมชนบ้านเจริญสุขของเราเนี่ยได้รับเกียรติเหลือเกินและแม่สำรวยก็ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นที่จะได้มีโอกาสได้รับแขกบ้านแขกเมืองแขกซึ่งเป็นอะไรที่ชาวบุรีรัมย์เนี่ยตื่นเต้นแล้วก็ยินดีต้อนรับผ้าภูอัคนีก็เช่นกันนะคะวันนี้เรานำมาทั้งเตรียมอุปกรณ์นะคะแม่สำรวยก็จะเตรียมอุปกรณ์ก่อนเรื่องของกี่ที่จะมาทอผ้าเรื่องของการขึ้นแบบเพื่อให้เห็นว่าผ้าภูอัคนีของเรานั้น มีกรรมวิธีมีขั้นตอนอย่างไรบ้างแล้วก็ส่วนหนึ่งที่แพนมาทางด้านต่อเนื่องจากครูเพ่ยนะคะก็คือวัตถุดิบของเรานะคะวัตถุดิบซึ่งเป็นเปลือกประดูดินภูเขาไฟนะคะครั่งเปลือกมะพูดใบสมอป่าสิ่งเหล่านี้นี่เกิดจากในชุมชนของเราแล้วก็เกิดจากการพัฒนาการฝึกการอบรมการพัฒนาทักษะของเราในทุกๆด้าน ไฟก็คือดินผสมกับเปลือกประดู่เดิมนะคะแล้วก็เสริมเข้ามาในกลุ่มของผ้าขาวม้าก็คือจะเป็นสีของครั่งนะคะซึ่งให้โทนอ่อนๆถ้าหากว่าเราต้องการโทนเข้มเราก็สามารถนำตัวช่วยก็คือน้ำของปูนกินหมากของพวกคนเฒ่าคนแก่คนโบราณของเรานี้เติมเข้าไปเราก็จะได้สีเพิ่มเติมขึ้นมาจากสีเดิมนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมต้อง หัดฝึกอบรมเพิ่มเติมเพื่อที่จะไม่ให้ผ้าภูอัคนีของเรานิ่งๆสิ่งสำคัญที่สุดในวันนี้ที่แม่สำรวยแล้วก็ชุมชนเจริญสุขรวมถึงอำเภอเฉลิมพระเกียรติของเราก็ว่าได้นะคะภาคภูมิใจที่ได้มาต้อนรับแล้วก็ได้มีโอกาส ได้รับโอกาสอย่างสูงสุดในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ระดับโลกนะคะกับนักแข่งที่น่ารักน่ารักของเราที่จะมาเยือนค่ะต้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองของเราขอบคุณสื่อมวลชน บ้านของเรานะคะที่ให้โอกาสภาพภูอัคนีของเราเป็นอย่างยิ่งค่ะขอบคุณมากค่ะ
ชุมชนเจริญสุขก็ยังคงต้อนรับนักท่องเที่ยวเสมอถ้านักท่องเที่ยวอยากจะไปมีขั้นตอนยังไงไปแล้วได้ดูอะไรยังไงบ้างคะพี่สำรวย
ยังเหมือนเดิมในเรื่องของชุมชนเจริญสุขก็คือติดต่อแม่สำรวยก่อนเนาะค่ะ 0970074244 นะคะติดต่อแล้วก็เราต้องคุยกันก่อนว่านักท่องเที่ยวหรือว่าญาติพี่น้องของเราที่จะถือว่าเป็นญาติพี่น้องแล้วกันที่จะเข้ามาเยี่ยมชม ชุมชนนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนเพราะฉะนั้นอาหารการกินของเราก็จะเป็นประเภทของป่านะคะห่อหมกหัวปีแกงเปลือกปลาเห็ดป่าของเราเกิดเยอะแยะมากมายนั่นคือประเภทเมนูอาหารของเราได้ทานอาหารเมนูพื้นถิ่นนะคะแล้วก็ฐานเรียนรู้ที่ถึงแม่สำรวยไม่อยู่ไปภารกิจที่อื่นนักท่องเที่ยวก็จะเห็นนะคะก็จะเห็นฐานเรียนรู้การฝึกย้อมผ้าภูอัคนีความรู้ในเรื่องของดินในเรื่องของเปลือกไม้อะไรต่างๆนี่แม่สำรวยก็จะมีให้บริการมีชุมชนที่เราเปิดเป็นร้านโอท็อปภายในชุมชนนะคะฐานเรียนรู้ไข่เค็มภูอัคนีฐานป่าชุมชนที่เราช่วยกันอนุรักษ์เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งกับการอนุรักษ์ป่าเขาพังคารของเราอันนี้ก็ยังมีให้ น้องๆมีให้สื่อมวลชนมีให้กับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมเยือนเพื่อที่จะเรียนรู้ในเรื่องของกฎกติกาเรื่องของการอยู่กับป่าชุมชนของเราให้ยั่งยืนให้อุดมสมบูรณ์อย่างไรนะคะฐานเรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวเขาพังคารก็ยังต้อนรับท่านอยู่ตลอดเวลานะคะรวมถึง โฮมสเตย์บ้านพักในชุมชนของเราก็ยินดีต้อนรับทุกท่านค่าบริการโฮมสเตย์นะคะท่านละ250 บาทนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าเมนูรอบเช้า1เมนูนะคะอาหารเช้าก็บวกเพิ่มอีก100 บาทก็คือ350 บาท
มีโอกาสก็ไปเที่ยวชมจริงๆแล้วคนบุรีรัมย์ก็น่าจะลองไปเที่ยวชมพักโฮมสเตย์ของที่นี่ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ สุดท้ายก็อยากจะฝากนะคะให้พี่น้องชาวบุรีรัมย์ของเราเนี่ยได้ร่วมกันนะคะต้อนรับนักบิดนักแข่งที่มางาน MotoGP ของเราด้วยความอบอุ่นนะคะ ดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้การบริการด้วยใจของพวกเราคือเป็นเจ้าบ้านที่ดีดูแลเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักนะคะแล้วก็ยิ้มให้สวยต้อนรับบริการอย่าคิดว่าเขาคือใครมาจากไหนเพราะเราคือเจ้าบ้านเพราะนั้นการเป็นเจ้าบ้านที่ดีเนี่ยต้องสร้างความอบอุ่นให้กับนักท่องเที่ยวฝากกับทุกท่านทุกคนที่เป็นชาวบุรีรัมย์นะคะเข้ามาร่วมต้อนรับสร้างความอบอุ่นสร้างความเข้มแข็งเพื่อให้นักท่องเที่ยวเขาได้มีพลังมีความอบอุ่นที่จะมาเยี่ยมชมเรานะคะฝากทุกท่านด้วยค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทั้งคุณครูเพ่ยๆนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่สำรวยมีโอกาสวันนี้ถ้าท่านไปเที่ยวชมการแข่งขัน MotoGP ก็อย่าลืมแวะโซนไทยไทยพาวิเลียนนะคะ